หายหน้าหายตากันไปหลายวันเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของฟุตบอลนะไม่ได้ทำคลิปคุยเรื่องฟุตบอลมาหลายวันเลยนะฮะก็จบฤดูกาลไปก็ขอไปพักบ้างฮะทุกคนครับนะฮะแต่ตอนนี้กลับมาประจำการแล้วนะครับกลับมาทำคอนเทนต์ให้กับทุกๆคนในช่องของเราแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook คุยกันเนอร์นะครับหรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ตามนะครับก็ฝากติดตามให้ครบทุกช่องทางด้วยนะเดี๋ยววันนี้ครับอยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องราวของการเข้าทำต่างๆของ Arsenal กันหน่อยในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นมานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับก็อย่างที่เราทราบกันนะเราจบไป ด้วยการเป็นอันดับที่ห้านะครับไปเล่นยูโรปาลีกในฤดูกาลถัดไปนะครับแต่ว่าบทสรุปเนี่ยมีเยอะแยะมากมายครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากเอ่อเรื่องราวของการทำประตูก่อนก็แล้วกัน คลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ DUALJET พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม HEARTECT Power you up New Suzuki Swift.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับทาง Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ผ่านทางช่อง YouTube ด้วยนะครับก็วันนี้อยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องราวของการทำประตูหน่อยครับผมมี ยี่สิบ ประตูสุดสวยที่คัดมาแล้วฮะทีมงานคัดมาเป็นอย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยโหวตกันหน่อยนะครับว่าประตูไหนในฤดูกาลนี้เนี่ยที่คุณชอบมากที่สุดนะครับว่าแล้วเราไปชม ยี่สิบ ประตูสุดสวยประจำฤดูกาลนี้ที่เราคัดสรรมาเพื่อให้คุณช่วยกันเลือกช่วยกันโหวตอีกสักครั้งหนึ่งครับไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือ ยี่สิบ ประตูนะครับที่เราคัดมาแล้วนะฮะว่าสวยที่สุดในฤดูกาลนี้ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลบนเวที Premierleague อังกฤษนะครับก็ถูกใจประตูไหนชอบประตูไหนก็โหวตให้พวกเราหน่อยก็แล้วกันคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าชอบประตูนั้นประตูนี้นะครับหรือว่ามีประตูไหนตกหล่นก็บอกกันหน่อยกันแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็พิเศษอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมีบทสรุปต่างๆของฤดูกาลที่ผ่านมาอีกหลากหลายประเด็นนะครับใครอยากจะฟังประเด็นไหนอยากจะรู้ประเด็นไหนก็ฝากคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะแล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook ก็ตามนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ